เวลาเราทำกุรบานให้กับคนตาย ให้กับมายัตที่ได้สั่งเสีย เราจะกินบางส่วนของกุรบานนั้นได้ไหม อ่า พี่น้องฟังคำถามข้อที่สามนะครับเขาถามว่า เวลาเราทำกุรบานให้กับมายัต ที่ได้สั่งเสียไว้ กุรบานส่วนนั้นเราเป็นคนทำนี่จะกิน จะกินได้ไหมบางส่วน พี่น้องครับพี่น้องฟังให้ดีนะครับพี่น้องฟังให้ดีฟังให้ชัดฟังให้ถนัดถนี การทำกุรบาน อาศัยเดิม มันฮุกกลมสุนัต กินยิ่งน้อยยิ่งดีเจ้าของมากสุดอย่าเกินหนึ่งในสาม แต่ถ้ากุรบานที่เป็นนาซาร์ หรือไม่ได้นาซาร์แต่ฮุกกลมเดียวกับนาซาร์ เจ้าของไม่สามารถกินได้เลยแม้แต่นิดเดียว ต้องแจกจ่ายให้หมด ส่วนคนที่ตาย ปะเราเสียมะเราเสียโตเราเสีย ถ้าเขาไม่ได้วุศยัตไม่ได้สั่งเสีย ให้ทำกุรบานแก่เขา เราทำไม่ได้นะ ในมัตละอินฮุกกลมฮารอมทำ ในซาบิไลฮุกกลมฮารอมทำในกัสปุลลิซามฮุกกลม tiada harus ทำในฟอรอฮุกกลม tiada harus ทำก็คือฮารอมนั่นแหละ แต่ถ้าคนตายวุศยัต นั้นวาญิบต้องทำนั่นจำให้ดีนะครับ ไม่ใช่แค่ฮารุสทำไม่ใช่ไม่ใช่ฮารอมทำนะ กลายเป็นวาญิบทำเมื่อวาญิบทำ ทุกส่วน สัดส่วน ที่เป็นส่วนกุรบานของคนที่ตาย จะต้องแจกจ่ายให้หมด เราคนช่วยทำศาสนาไม่อนุญาตให้กินนะครับนั่นจำให้ดีนะครับ อ่า ถ้าพี่น้องเคยเรียนกิตับมัตละอิน หน้าแปดสิบแปดพี่น้องไปดูได้ กิตับมัตละอินนะหน้าแปดสิบแปด อ่า พี่น้องไปดูได้ ถ้าพี่น้องเคยเรียนมัตละอินนะในไซบิลายก็มีนะไม่ใช่เฉพาะมัตละอินนะบะฮรุลมาซีก็มีกิตับอื่นๆก็มี นั้นพี่น้องจำให้ดีนะครับ ทำกุรบานให้กับคนที่ตายเขาได้วุศยัตนะ ถ้าเขาไม่วุศยัตนี่ทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้ ทำอย่างอื่นนะได้อ่านกุลฮูอ่านยาซีนตะเลลให้อะไรสารพัดได้แต่กุรบานนี้กิตับไหนๆก็ว่าไม่ได้ อ่า ทีนี้ ถ้าเขาวุศยัตเราจะต้องทำแล้ว ทำเข้าไปแล้วส่วนที่เป็น ของคนที่ตายที่เราทำให้กับคนตายกุรบานนั่นแหละ ถ้าเขาสั่งหนึ่งส่วน ก็เราก็ทำหนึ่งส่วนถ้าเขาทำเขาสั่งเสียสองส่วนเราก็ทำสองส่วน ไอ้สองส่วนที่เขาสั่งเสียของคนตายนั่นแหละ เราคนช่วยทำนี่กินไม่ได้เลย ขาดทุนแล้วเรา และใครว่าขาดทุนแล้ว เราช่วยพี่น้องเราผลบุญอัลลอฮ์ให้มากกว่าวัวทั้งตัวด้วยซ้ำ มันขาดทุนตรงไหนล่ะ ไม่ได้ขาดทุน กินส่วนอื่นสองส่วนคนอื่นกุรบานเยอะแยะไป แล้วทำไมจะต้องมากินอันนี้ <laughs> เข้าใจนะครับ อ่านั่นนะพี่น้องต้องระวังนะ อ่า ระวังถ้าคนตายนั้นสั่งเสียหรือเปล่าเกี่ยวกับกุรบานสั่งเสียอ่ะทำให้ ถ้าไม่สั่งเสีย ก็อย่าไปทำ แต่ก็ให้อ่านอย่างอื่นอ่านกุลฮูหรือซอดากอฮ์อย่างอื่นเป็นอย่างอื่น อ่าเดินเดินในตลาดเจอคนพิการขอซอดากอฮ์ชักยี่สิบบาทหรือห้าสิบบาทหรือร้อยอ่าให้เขาอุทิศผลบุญอ่ะเงินผลบุญซอดากอฮ์ต่างส่วนนี้อ่าให้กับป้าเราที่ล่วงลับ นั่นก็ได้ อ่า อย่างอื่นได้อีกเยอะแยะตับแปะสมด ฉะนั้นชัดเจนคำถามที่พี่น้องถามเมื่อกี้ว่าเราทำกุรบานให้กับมายะที่สั่งเสียเราจะกินได้ด้วยไหม ฮะไม่ได้นะครับไม่ได้ อ่ามันหุกุมคล้ายกับอ่าวัว แพะแกะวัวควายที่เรานาซัตนั่นแหละ อ่าเรากินไม่ได้ต้องจ่ายอย่างเดียว จ่ายให้หมด อ่าแจกจ่ายให้หมด